อ่ะสลับไปดูอีกเรื่องนึงค่ะ คือการที่คุณทักษิณเนี่ยเขาเดินสายปราศัยไปจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะ หลายคนก็จับตาดูว่าเวลาคุณทักษิณเขาปราศัยเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร โดยเฉพาะนโยบายต่างๆที่หลายคนก็บอกว่าเวลาคุณทักษิณพูด
อืม
รัฐบาลก็มักจะรับลูกนะคะ
อา
แล้วก็มาทำต่อใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ อดีตกกตออกมาเตือนเรื่องนี้แล้วนะคะ บอกว่าระวังนะ ถ้าเกิดขี้โม้มากๆเนี่ยอาจจะเข้าข่ายหลอกลวงผิดกฎหมายเลือกตั้งได้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ วันนี้ก็คุยกับคุณขวัญเรียมผู้สื่อข่าวของเรานะคะ พูดถึงว่าการขึ้นปราศัยของคุณทักษิณนะคะ ที่พูดถึงว่า มีการอ้างสั่งคณะรัฐมนตรีให้ลดค่าไฟฟ้าลดราคาน้ำมัน รวมถึงการกำหนดนโยบายของรัฐบาลเนี่ย คือเอานโยบายของรัฐบาลเนี่ยมาหาเสียงในท้องถิ่นเนี่ยนะคะ
อืม
ประเด็นเหล่านี้อาจารย์สมชัยแกมองว่าการหาเสียงมันมีกฎระเบียบข้อบังคับที่ห้ามทำอยู่นะคะ
ครับ
หลักก็คือห้ามเอาสถาบัน ห้ามปราศัยหลอกลวง ห้ามใส่ร้ายให้ให้ข้อมูลเป็นเท็จกับผู้สมัครฝ่ายตรงข้าม ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายเลือกตั้งในแง่ของการปราศัย และเมื่อมีการปราศัยบนเวทีบทบังคับนี้ก็จะใช้กับตัวผู้สมัคร รวมถึงผู้ปราศัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงด้วย ส่วนประเด็นที่คุณทักษิณเนี่ยปราศัยหลายต่อหลายครั้ง มีการนำเอานโยบายของรัฐบาลมาเป็นประเด็นในการหาเสียง
อืม
ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องนะคะกับการทำงานในระดับท้องถิ่น เพราะว่าเป็นการเลือกนายกอบจไม่ใช่การเลือกสสเพราะฉะนั้นอาจารย์สมชัยบอกว่าการจะทำนู่นทำนี่แล้วก็พูดบนเวทีแบบนี้นะคะ
อืม
ถือว่าสุ่มเสี่ยง เพราะว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น แต่เป็นอำนาจหน้าที่ของส่วนกลาง
ครับ
อาจจะมีจุดที่เรียกว่าก้ำกึ่ง ตรงที่ว่าการนำเสนอนโยบายของรัฐบาลเป็นการนำเสนอเพื่อที่จะบอกให้เห็นถึงผลงานว่ารัฐบาลชุดนี้พรรคการเมืองพรรคนี้ได้ทำอะไรเป็นผลงานของรัฐบาลบ้าง หากเป็นเพียงการให้ข้อมูลก็ไม่น่าจะมีความผิด แต่ถ้าหากเอามาเพื่อชักจูงใจ โน้มน้าวใจเพื่อให้คนเลือก
อืม
อันนี้สุ่มเสี่ยงที่จะมีความผิดนะคะ
ครับ
แล้วก็ยกตัวอย่างด้วย ยกตัวอย่างท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหม
อืม
ลดราคาน้ำมันอย่างเงี้ย ท้องถิ่นไม่เกี่ยวค่าฟงค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าพูดไปถ้าหากว่าเลือกหมายเลขนี้จะลดราคาน้ำมัน ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอันนี้ผิดแน่นอน อาจารย์สมชัยว่าแบบนั้น
อืม
เพราะว่าถึงแม้ผู้สมัครเบอร์นี้จะชนะ แต่ว่าผู้สมัครเบอร์นี้ไม่ได้มีอำนาจไปถึงขั้นดำเนินการ
เพราะเป็นท้องถิ่นน่ะ
ก็เป็นท้องถิ่นไงไปดำเนินการนโยบายภาครัฐส่วนกลางแบบนั้นทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีการปราศัยแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นการปราศัยหลอกลวงให้เข้าใจผิด เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนนิยมค่ะ
ท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไป ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ อาจจะไปลดราคาน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลต่างๆนะครับ แล้วก็ไปพูดว่าถ้าเลือก หมายเลขนี้เลือกผู้สมัครท้องถิ่นคนนี้แล้วเนี่ย จะลด ราคาน้ำมันจะขึ้นค่าแรงอย่างเงี้ยอย่างนี้ผิดแน่นอน นะครับเพราะว่าถึงแม้จะเลือกได้ก็ตามเนี่ยคนเหล่านี้ก็ไม่มีบทบาทในการที่จะไปดำเนินตามนโยบายแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นการปราศัยในลักษณะที่เป็นการหลอกลวง ให้เข้าใจผิด เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนนิยมในการเลือกตั้ง
ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะการปราศัยที่ค่อนข้างดุเดือดรุนแรงก้าวร้าวเนี่ยจะมีความผิดไหมตรงนี้เนี่ยอาจารย์สมชัยก็บอกว่าจะมีเพียงแค่ระเบียบของกกตที่บอกนะครับว่าการปราศัยต้องไม่รุนแรงไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายสิ่งที่คุณทักษิณพูดปราศัยเนี่ยอาจจะมีเส้นแบ่งฉิวเฉียดใช้ความรุนแรงที่คุณทักษิณต้องพึงระวังเพราะยังมีอีกหลายเวทีที่ต้องขึ้นปราศัยนะครับอาจเป็นเป้าหมายของผู้ร้องเรียนในการเก็บข้อมูลไปร้องต่อกกตได้คราวนี้ถามว่าการที่คุณทักษิณขึ้นเวทีปราศัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงได้รับค่าจ้างขั้นต่ำรายวันตามกฎหมายทำได้ไหมอาจารย์สมชัยก็บอกว่าตามกฎหมายไม่ได้บอกว่าเป็นความผิดนะแต่วัตถุประสงค์หลักของผู้ช่วยหาเสียงคือช่วยถือป้ายช่วยแจกใบปลิวหาเสียงช่วยพาเดินหาเสียงเป็นขบวนไม่ใช่การขึ้นเวทีปราศัยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นช่องโหว่ที่กกตต้องพิจารณาเพราะในอนาคตผู้สมัครอาจจะมีการว่าจ้างคนที่มีชื่อเสียงพูดปราศัยเก่งๆมาช่วยหาเสียงบนเวทีก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็กลายเป็นช่องว่างอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ พรรคการเมืองหรือผู้สมัครนะฮะหลายต่อหลายคนเนี่ย ไปเอาคนซึ่งอาจจะปราศัยเก่ง อาจจะเป็นอดีตนักพูด มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับซึ่งเราก็ยังงงเหมือนกันนะเราเอาคนซึ่งเป็นนักพูดเก่งๆเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงสามร้อยกว่าบาทเนี่ยจริงๆให้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือให้มากกว่านั้นเราไม่รู้ ซึ่งถ้าหากว่ากกตไม่ระมัดระวังเรื่องพวกนี้เนี่ย ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยก็จะมีการเอาดารามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงขึ้นเวทีเพื่อเรียกผู้คนก็ได้นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันรับมาสามร้อยกว่าบาทต่อวัน นะฮะอย่างขณะที่เรามีนักพูดขึ้นมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง ก็ถือว่าเป็นช่องว่างของระเบียบซึ่งอาจจะกกตเองต้องคิดนะฮะว่าจะหาทางปรับปรุงแก้ไขต่างๆอย่างไร
อาจารย์สมชัยยังพูดเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่าถ้าหากว่าพบการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมาตรา หกสิบห้า วงเล็บห้าเนี่ยนะคะ ที่ระบุไว้ว่าห้ามผู้สมัครและผู้ใดหลอกลวง ใช้อิทธิพลคุกคามบังคับขู่เข็นใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัคร การหลอกลวงให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง จัดเป็นหนึ่งในการหลอกลวงนี้นะคะกำหนดโทษนะอยู่ที่จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับและที่สำคัญคือเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
อืม
แต่การที่จะชี้ว่าคุณทักษิณหรือว่าผู้สมัครมีความผิดไหม ก็จะต้องมีคนร้องเรียนมาที่กกต.ค่ะซึ่งก็ต้องมีผู้เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนได้ส่วนเสียในการเลือกตั้งก็คืออาจจะเป็นผู้สมัครคู่แข่งไหมหรือว่าประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าความปรากฏกกต.ก็มีอำนาจหยิบยกเรื่องนี้นะคะตั้งเรื่องขึ้นมาเพื่อพิจารณาเองก็ได้โดยไม่ต้องรอผู้ร้องแล้วก็หากว่ากกต.เนี่ยลงมติความผิดปรากฏผู้สมัครจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีก่อนการเลือกตั้งแต่มติออกหลังเลือกตั้งก็จะถูกใบเหลืองให้เลือกตั้งใหม่ ยกตัวอย่างคล้ายกับกรณีการเลือกตั้งนะคะนายกอบจ.ปทุมธานีนะคะที่ให้ใบเหลืองผู้ชนะแล้วก็จัดการเลือกตั้งใหม่แต่ก็การให้ใบส้มใบเหลืองใบแดงเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยอย่างรอบคอบของกกต.นะคะอาจารย์สมชัยยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมามันเคยมีเหตุการณ์หาเสียงไม่ตรงปกแบบนี้นะ
อืม
แล้วกกต.ก็คือให้ใบแดงมาแล้วด้วยปีห้าเจ็ดค่ะกกต.มีมติเอกฉันท์ให้ใบแดงผู้สมัครสวคนหนึ่งเนื่องจากว่าไปหาเสียงเรื่องบอกว่าจะลดราคาน้ำมันเบนซินเหลือลิตรละยี่สิบบาทจะทวงคืนปตท.จะยกเลิกกองทุนน้ำมันจะเสนอกฎหมายไม่ให้ขึ้นราคาก๊าซหุงต้มอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ซึ่งข้อความที่หาเสียงเนี่ยค่ะเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของสวเพราะฉะนั้นแบบนี้มันเข้าข่ายความผิดฐานหลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนนิยมซึ่งเคสนั้นนะคะศาลฎีกามีคำพิพากษาตามคำร้องของกกต.ตัดสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลาห้าปีค่ะ
อืม